อัปเดตดิวราสมุทรฮอยลุน ถึงว่าตอนนี้เป้าหมายกองหน้าเบอร์หนึ่งของผีแดงคงไม่พ้น ราสมุส ฮอยลุน ศูนย์หน้าวัย 20 ปีชาวเดนมาร์กของอตาลันตา ที่ดูจะเป็นรักแท้ในฤดูกาลนี้เพราะข่าวล่าสุดคือทางยูไนเต็ดได้ลองยื่นข้อเสนอไปให้ทางอตาลันตาพิจารณาอย่างจริงๆ จังๆแล้ว ที่ 43 บวก 8.5 ล้านปอนด์ ไปให้แล้วแต่ดูเหมือนว่าทางอตาลันตายังยืนกรานเสียงแข็งต้องการค่าตัวของราสมุส ฮอยลุน 65 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำนี่มันจึงทำให้การเจรจาพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปสิ่งที่ทำให้แฟนที่รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นได้ถึงระดับ 60% คือทางสโมสรและทางนักเตะได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้ว ด้วยตัวของราสมุส ฮอยลุนจะได้รับสัญญาระยะยาวจนถึง 2028 พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก1ปีและจะได้รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ที่ 90,000 ปอนด์ ถึงแม้ว่าทางทีมเศรษฐีแห่งเมืองฝรั่งเศสอย่างปารีส จะกระโดดลงมาร่วมไล่ล่าด้วยกับทางยูไนเต็ดและก็ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการที่ 43 ล้านปอนด์เหมือนกันไปให้ทางอตาลันตา พิจารณา แต่กระแสข่าวทุกแห่งทั้งอิตาลีและอังกฤษ รวมถึงโรมาโน่ต่างยืนยันไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่าตัวของเจ้าหนู ราสมุส ฮอยลุนปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะมาร่วมปีศาจแดงยูไนเต็ดอย่างมาก เขาพร้อมที่อยากจะมาที่นี่ยูไนเต็ดมากกว่าจะไปฝรั่งเศสนั่นจึงทำให้มีกระแสข่าวออกมาเมื่อวานค่ำๆว่าสัปดาห์นี้ทีมงานเจรจาของยูไนเต็ด จะเดินทางไปอิตาลีเพื่อพบกับทีมงานเจรจาของอตาลันตา เพื่อหาบทสรุปทางออกร่วมกันจากการดูการทำงานของทีมงานเจรจาของยูไนเต็ด ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีในระดับพอใช้ได้เลยนะอย่างกรณีเมาส์เชลซีต้องการ 70 ล้านปอนด์แต่ยูไนเต็ดก็ประนีประนอมจบที่ 55 บวก 5 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าได้มาในราคาที่ถูกลงส่วนกรณีโอนาน่าก็ปิดจ็อบกับทางอินเตอร์ได้ที่ 47 ล้านปอนด์จากเดิมที่พวกเขาต้องการ 55 ล้านปอนด์ ซึ่งดูแล้วกรณีของราสมุส ฮอยลุนก็น่าจะจบกันไม่เกิน 50 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำๆแน่นอนก็อย่าลืมว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอตาลันตาเพิ่งซื้อกองหน้าใหม่มาและทำลายสถิติสโมสรด้วยการซื้อมาในระดับ 25 ล้านปอนด์ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงพวกเขาจะปล่อยนักเตะแน่นอนแต่มันอยู่ที่ว่าจะปล่อยในราคาเท่าไหร่เพราะพวกเขายังคงเสียงแข็งต้องการค่าตัวที่ 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำๆแต่ก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าทีมงานเจรจาของยูไนเต็ดน่าจะหาทางออกได้ เพราะนี่คือตำแหน่ง ที่มีปัญหาต้องการแก้ไขมานานแล้วสำหรับกองหน้า ถึงแม้ตัวนักเตะอาจจะเป็นกองหน้าเยาวชนที่ยังไม่รู้ว่าจะปรับตัวได้รวดเร็วหรือไม่แต่มันต้องมีกองหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีม ฉะนั้นก็รอติดตามได้เลยครับว่าอีกไม่เกิน 4-5 วันน่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจน หรือบางทีวันสองวันนี้เราอาจจะได้รับข่าวดีเลย หรือมันอาจจะยาวไปจนถึงขั้นใกล้เปิดฤดูกาลก็ไม่มีใครรู้ เชื่อว่ากองหน้ารายใหม่ของผีแดงฤดูกาลนี้จะชื่อว่า ราสมุส ฮอยลุน เป็นแน่แต่ถ้าปารีสหน้าเลือดบ้าระห่ำโยนข้อเสนอระดับมหาศาลไปให้อตาลันตาในระดับ 85-100 ล้านปอนด์อันนี้ก็ไม่แน่เกิดอาการแห้วรับประทานขึ้นได้ ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะตัวนักเตะตัดสินใจแน่ๆแล้วว่า อยากจะมาวาดลวดลายแข้งในโรงละครแห่งความฝันจนใจจะขาดแล้วล่ะ